บรรยากาศยามเช้าฮะดูเจ้ากระป๋อมฮะ แม่ อยู่เมื่อคืนทั้งคืนนะ อยู่ตรงนี้ตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายๆนะ เกิน12 ชั่วโมงโอ้โหเนี่ย เห็นไหมฮะ สัตว์ก็ยังต้องการธรรมชาติที่สวยงามเลย นี่
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันนี้ วันจันทร์ฮะเริ่มงานใหม่นะของสัปดาห์ ก็ สดชื่นกันนะนี่ฮะ ตื่นเช้ามา จิบกาแฟชมดอกไม้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติฮะ สีเหลืองวันจันทร์นะ สีเขียวสี ส้มสเปรดนะสวยงามฮะนะดอกไม้ ตัวนี้เป็น โซนของดอก ทานตะวันเม็กซิโกนะ นี่กำลัง แตกใบแตกยอดสวยงามฮะ ดอกก็เริ่มแย้มออกมาโชว์แล้วฮะนะ ส่วนตรงนี้ มีเจ้ากระปอมอยู่ เนี่ยน่ารักเลย เนี่ยแหละ ธรรมชาติที่สวยงาม เจ้ากระป๋อมเนี่ย ช่วยเติมเต็มให้ ระบบนิเวศที่นี่สวยงามแล้วก็ ระบบห่วงโซ่อาหารเนี่ยช่วยดูแล ดอกไม้ของเราด้วยนะ เพราะเจ้ากระป๋อมเนี่ยเขา กินพวกแมลงพวกหนอนเป็นอาหาร เมื่อไหร่ที่ มีหนอนมานะเจ้ากระปอมเนี่ย จัดการเลยฮะเนี่ย เฝ้าคิดว่าเดี๋ยวได้กินแน่ๆนะพวกหนอนพวกแมลงพวกผึ้งที่บินมาตอมเนี่ย เสร็จเจ้ากระปอมแน่ นะ เนี่ย สวยงามจริงฮะนะบรรยากาศแบบนี้เนี่ย รอดูนะรอดูรอดูรอชมอีกไม่นานเกินรอ จะกลายเป็น สวนดอกไม้ที่ สวยงาม นะ โดยเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยต้นเดือนกุมภาเนี่ย เทพมิตรวางแผนไว้แล้วว่า ตรงนี้จะต้องเป็น หรือว่า ทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม นี่แหละจินตนาการที่สามารถสร้างได้ สร้างให้เห็น ภาพจริงๆได้นะ ไม่ใช่การทำแบบเพ้อฝันไม่ใช่ทำแบบเลื่อนลอยฮะจริงๆฮะแล้วก็พิสูจน์มาหลายรอบแล้วนะ สวยงามจริง เนี่ย ดอกไม้หลากสีนานาชนิดนะ มองไปทางไหนมันก็สวยงามฮะนะเนี่ย เห็นไหม ยามเช้าธรรมชาติฮะ เสียงนกในธรรมชาติก็ ขับกล่อมให้ มาโซนนี้สดชื่นฮะเนี่ย ดอกไม้เยอะแยะเลยหลากสี นะ สีแดงสีส้มสีชมพูนะ นี่ หลากหลายสีเหลืองเนี่ย ตัดกับสีเขียวของใบเนี่ย สวยงามมากๆเลย นี่แหละ ความสุขของน้าเล็กก็เป็นแบบนี้แหละก็ มาแบ่งปันกันนะใครที่ชอบธรรมชาติชอบ ใช้ชีวิตแบบ slow life เนี่ย แบบนี้แหละ สไตล์น้าเล็ก มันมีความสุข ไม่ต้องไป รีบเร่งไม่ต้องไปแข่งแย่งอะไรกับใครนะ ตื่นเช้ามีเวลาที่จะ เดินจิบกาแฟนะ ชมดอกไม้สวยๆ เนี่ยหลากหลายสีสัน ชมสวนชม บรรยากาศแบบนี้ แล้วก็บรรยากาศก็โอ้โหเย็นสบายนะ ลมพัดเย็นๆยามเช้า สดชื่นเลยฮะนะ ดูดอกไม้ฮะ สีสันสวยงามเลย สีเหลืองสีแดง ตัดกันฮะสวยงามมาก ดอกก็สวยใบก็สวยนะมองบนต้นไม้ก็ยังมีกล้วยไม้ให้ชมอีก เนี่ยมองไปทางไหนก็มีแต่ ความสวยงามนะความร่มรื่น เนี่ยเอื้องไม้นาเห็นไหม ดอกแดงๆสวยๆ ดอกเทียนหลากสี เนี่ย สวยงามจริงเลย ดอกหงอนไก่ดอกเทียนนะสวยงามกล้วยไม้ แถมริมคลองเรายังมี ผลไม้อีกนะเนี่ย เทพมิตรกำลังเก็บมันเบอรี่ โอ้โห
เพิ่มอายุวัฒนะหน่อยยาอายุวัฒนะ
นี่ฮะ เป็น
กำลัง
ยาอายุวัฒนะเทพมิตรบอกงั้นนะ
อ้าวสาร
วิตามินซีสูงฮะเนี่ย
วิซีสารต้านอนุมูลอิสระ
โน่นนะเนี่ย
เทพแข็งแรงเพราะเหตุนี้แหละ
นี่แหละความสุข แถมปลอดสารด้วยสุดยอดเลยฮะ
ครับ ปลอดปุ๋ยเคมีด้วย ไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs> เนี่ย ถือว่าเป็นสวนที่ยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ย เห็นไหม
กินอาณาเขต2แฟดนะใหญ่ไม่ใหญ่ ไหลอยู่มันก็รูปเก่าๆ
เนี่ย ผสมผสานกลมกลืนสวยงามมากๆเลยฮะเนี่ย มีน้ำ มีต้นไม้มีดอกไม้ มีธรรมชาติสวยงามนะ
อีกหนึ่งอาทิตย์ทานตะวันจะบานนั่นน่ะ
ก็ ประชาสัมพันธ์ไว้เลยนะอีกประมาณ1สัปดาห์ก็คือต้นเดือนหน้านั่นแหละนะสัปดาห์หน้าเนี่ย มาดูได้เลยนะ ธรรมชาติสวยงามที่นี่ ดอกไม้ที่สวยนะดอกทานตะวันบานนะที่แฟลต6เนี่ย นะเดี๋ยวต้อง เชิญชวนกันมา ถ่ายรูปมา ชมกันนะ เนี่ยผลงานของเทพมิตรนะ
เทพมีปืนโต
เทพมิตรปืนโต <laughs> อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ